ผ่านมาที่มันรู้สึกว่ามันติดติดกันทั้งนั้นเลย
โอ้อืมเอาว่า ขอขอพูดเรื่องอดีตแบบสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจบไปแล้วนะครับก็เราก็เหมือนที่น้องเขาสัมภาษณ์ไปนะครับก็เราก็จบกันด้วยดีนะครับเพราะว่าถ้าเราก็พูดคุยกันนะครับว่าอ่าถ้ามันมันไปต่อกันไม่ได้เราก็เป็นพี่น้องกันนะครับแล้วก็เป็นอ่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะยังยังหวังดีต่อกันเสมอนะครับ
อืมอืมอืม
อ่าทุกวันนี้ก็มีบ้างนานๆทีก็ทักไปเออเป็นไงอะไรเงี้ยครับก็ก็จบกันไปด้วยดีแล้วก็ อ่าก็ถือว่าเราก็คอยดูแลเขาอยู่ห่างๆนะครับเป็นวันนั้นมากกว่า
พอจะบอกเหตุผลได้ไหมคะพี่หมอว่ามันเพราะอะไร
<laughs> ขอขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดอะเป็นว่าเหมือนกับ <coughs> มันมีทัศนคติบางอย่างที่มันอาจจะไม่ตรงกันครับประมาณนั้น
แต่เห็นว่า
ไม่งั้นอ่ะ
ครับ
แต่เห็นว่าเหมือนถึงขั้นจะตรงจะแต่งงานกันมีแพลนแล้วด้วยมันเกิดอะไร
ใช่ ใช่คือจริงๆจริงๆเนี่ยเวลาผมคบใครผมก็คบจริงจังตลอดนะฮะแล้วก็ตั้งใจซึ่งจริงๆเนี่ยเอาจริงๆแผนเราเนี่ย <coughs> ขอโทษนะฮะ จริงๆเนี่ยปีนี้ก็คือแผนว่าจะจะแต่งอยากจะแต่งงานมีลูกและอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็คิดว่าถ้าถ้าตอนนี้โสดอ่าถ้าในอนาคตต่อไปถ้าถ้ามีจังหวะมีโอกาสเข้ามาหรือว่าเรามี บุญมากพอนะครับก็อาจจะมีโอกาสได้ ได้มีลูกคือตอนนี้อยากมีลูกอยากอยากแต่งงานอยากมีลูกแล้วครับครับ
อืมจริงๆไม่ขออนุญาตคุณหมอกับข่าวลือที่บอกว่าที่เราต้องยุติความสัมพันธ์กันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งจากครอบครัวตรงนี้ไม่มีผลกับผู้ใหญ่ในการตัดสินใจ
ครับ <coughs> อืม อืม อันนี้มันจริงๆจริงๆไม่ได้มีผลครับไม่มีผลก็เออเป็นว่าแบบทัศนคติไม่ตรงกันประมาณนี้ดีกว่าครับครับ
อืมณวันนี้ถ้าเราจะแต่งงานหรือเราจะต้องมีคู่ครองด้วยความที่เราเป็นลูกคนจีนครอบครัวเรามีส่วนในการตัดสินใจ
ครับ จริงๆผมไม่ใช่ลูกคนจีนนะครับที่บ้านเนี่ยเป็นไทยแท้เลยไม่มีการไหว้ตรุษจีนอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะก็ ก็เป็นคนไทยเลยครับเป็นคนไทยเลยมีแค่แค่กงซึ่งแบบห่างมากยายปู่ย่าตายายคือไทยแท้ๆเลยครับไม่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 ได้เป็นลูกคนจีน
แล้วอย่างเวลาถ้าเราจะต้องมีครอบครัวอะไรเงี้ยครอบครัวมีส่วนในการตัดสินใจไหมหรือ
ครับ ครับ เออจริงๆมันไม่ไม่ได้มีส่วนครับก็อยู่ที่เราอย่างเดียวว่าว่าทัศนคติเราตรงกันไหมเข้ากันได้ไหมมากกว่าครับ
อืมอืมจริงๆพอรักครั้งนี้มันไม่ได้เป็นไปตามเป้าเราคุณหมอรู้สึกยังไงบ้างด้วยความที่เราประสบความสำเร็จมาในทุกด้านแต่พอในเรื่องความรักเราดูแบบแบบ
ครับ ครับ อืม จริงๆ
อาภัพนิดนึง
เอาจริงๆเอาเอาทุกสายเลยตอนนี้นะฮะคือคือก็มีคนทักว่าเออทำไมเราไม่ค่อยประสบความสำเร็จเนี่ยบางคนก็บอกให้เราไปสายมูตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็ไปทำหมดแล้วทุกอย่างทำไปทำ
อ่าอ่า เอาจริงเหรอทำอะไรมาบ้างคุณหมอทำอะไรมา
มูยังไง
ไปทำก็แบบ
บ้าง
เออบางคนก็บอกอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่อง
ที่อ่ะที่ที่เขาแนะนำมาที่เขาแนะนำมา
อ่าที่เขาแนะนำมาก็บอกว่าเอออาจจะมีคนที่แบบ เราอาจจะไปสัญญากับใครไว้ในชาติเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเอออาจจะสัญญาว่าจะคบกันตลอดไปทุกชาติอะไรเงี้ยแล้วก็พอ พอพอถึงชาตินี้คนนั้นก็ยังไม่ได้เจอเราเขาก็ยังแบบตามไม่ให้เราสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยฮะก็
ก็คือเหมือนไปถอนคำสาบาน
อ่ะใช่ให้ไปถอนคำสาบานก็ก็ทำหมดแล้วครับ <laughs> ก็ให้ทำอะไรก็ทำหมด
มีอะไรอีกมีอะไรนอกจากถอนคำสาบานมีไปบนหรือว่ามีไปข่อ
ก็ เอ อก็มีแบบเอ่อคนก็ส่งบทสวดมาเลยครับบทสวดมาบอกว่าเอ่อบทสวดหาเนื้อคู่ในอันนี้เป็นเป็นแบบธรรมะเลยก็คือเหมือนกับว่าให้เราเนี่ยอ่าปล่อยวางขอให้เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะฮะที่มีอยู่ในชาติเก่าๆเนี่ยขอให้แบบอโหสิกรรมให้เราซะอะไรครับแล้วก็ แล้วก็บางทีเราอาจจะมีเนื้อคู่หรือไม่มีก็ตามหรือถ้ามีถูกอะไรบดบังอยู่เนี่ยก็ก็ขอให้ก็ขอให้ได้มาเจอเราอะไรเงี้ยครับก็ทำครับ
เออ จริงๆจริงจริงมีแบบตอนนี้ฮ่องกงเปิดแล้วอ่ะไปขอที่ฮ่องกงมีบ้างมั้ยมีคิดไว้มั้ย
ครับ ไม่ถึงอะไรนะครับ
หรือที่ฮ่องกงเขาเปิดให้ไปขอที่ฮ่องกงหรือไปขอที่ไต้หวันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมอาจอาจจะไม่ได้ใส่มูขนาดนั้น
อ่า
อ่าก็มีมีเห็นเพื่อนๆเข้าไปกันเยอะแยะเลยช่วงนี้ก็บินไปฮ่องกงมาเก๊าไปสิงคโปร์อะไรเงี้ยก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาได้หรือเปล่าแต่ว่าตัวผมเองไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็มีแบบว่าปกติอะครับก็มีแบบอธิษฐานอะไรธรรมดาครับครับ
แล้วเขาได้มาเขาไปขอ เออเออ จริงๆย้อนกลับไปเรามีความเชื่อเรื่องมูยังไงบ้างหรือว่า
ครับ
หรือว่าเพิ่งจะมาเชื่อตอนที่มันแบบตอนเนี้ย
เออ
ที่ที่มันที่มันรู้สึกว่ามันหลายๆครั้งติดกัน
ก็รู้สึกว่ามันถามว่าเชื่อไหมเนี่ยเราเราก็มีความเชื่ออยู่ส่วนหนึ่งนะครับแต่จริงๆเราเป็นสายวิทยาศาสตร์อยู่แล้วเอ่อถ้าจริงๆเนี่ยระหว่างสายมูกับธรรมะตอนเนี้ยผมผมมาทางธรรมะมากกว่าเพราะว่าตอนนี้คือจริงๆก็ทำมานานแล้วก็คือเราปฏิบัติธรรมตลอดแล้วก็ทุกวันเนี้ยนอกจากผ่าตัดนอกจากออกกำลังกายอีกอันนึงคือฟังเทปธรรมะของพระอาจารย์ปราโมทย์ซึ่งผมก็เอาเทปธรรมะเนี่ยมาแจกในเพจ Facebook ผมด้วยนะครับเพราะผมก็ซื้อมาทีละสิบอะไรเงี้ยแล้วก็แจกให้คนอื่นฟังด้วยแล้วผมฟังทุกวัน แล้วก็ผมไปปฏิบัติธรรมนะฮะแล้วก็ทุกวันก็จะนั่งสมาธิอยู่บ้านก็ก็จะเป็นสายธรรมะมากกว่าถามว่าสายมูมีไหมก็มีแทรกๆอยู่บางทีเขาไปไหว้อะไรตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยผมก็มีไปบ้างเหมือนกันแต่ไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อแบบที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อย่างมู เอออย่างมูเราอาจจะไปขอแต่ธรรมะนี่คือขอที่คุณหมอปงหรือว่ายังไงหรือว่าแค่แบบว่า
ใช่
พอได้ปฏิบัติแล้วเข้าใจกับการอยู่คนเดียวมาก
ยึด หรือว่า
ใช
ขึ้น
เออมัน่
ใช่ก็ <clears throat> พอเราได้ปฏิบัติเนี่ยสิ่งที่เราได้คือคือคือเราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นว่าความรักมันก็คือแค่เรื่องเรื่องหนึ่งเท่านั้นเองหรือว่าแน่นอนรักโลภโกรธหลงนะฮะมันก็ทั่วไปมันก็เป็นเหมือนกับเป็นกามราคะอย่างหนึ่งแค่นั้นเองแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะฮะมันเป็นของนอกกายทั้งสิ้นเลยครับทุกอย่างล้วนไม่แน่นอนไม่จีรังยั่งยืนอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของธรรมะธรรมชาติ นะฮะซึ่งมันทำให้จิตใจเราสงบขึ้นนะฮะแล้วก็ผ่อนคลายขึ้นอะไรเงี้ยฮะไม่มีลดความโลภลงแล้วก็ความทุกข์เราก็ลดลงด้วยครับครับ
อืม อืม อืม
แต่ยังไม่ปิดกั้นก็คือยังอยากที่จะแบบมีคู่ชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
ก็ยังอยากมีฮะ <coughs> จริงๆ <coughs> โทษนะฮะ ทำ <coughs> เรื่องเรื่องคู่ชีวิตเนี่ยจริงๆจริงๆเราก็หวังว่าเราเราน่าจะมีบุญพอได้เจอนะฮะคือณมาถึงจุดนี้ตอนนี้นะครับสิ่งที่อยากมีก็คือเราอยากมีลูกเราอยากมีครอบครัวนะฮะอยากมีอะไรที่ที่ที่สมบูรณ์ครบพร้อมเพราะว่าเรื่องหน้าที่การงานบ้านอะไรเราก็มีหมดละก็เลยอย่างเดียวก็เรื่องเรื่องครอบครัวก็อยากจะอยากจะจบอยากจะหยุดอยากจะมีลูกนะครับอยากจะ ถ้าถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากจะมีลูกนะครับครับ
อ่ะหรือว่าถ้าเราจะข้ามขั้นไปด้วยวิทยาศาสตร์ก็คือข้ามจากขั้นมีมีภรรยาข้ามไปมีลูกเลยที่แบบว่า
<laughs> อ๋อ เออ
นู่นนี่นั่นหรือว่ารับมาเลี้ยงหรือว่าเออตรงนี้มันมี
ผม ผมอยากจะอยากจะชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากกว่าอ่าก็คือบางคนเขาก็ทำแบบว่าเออทำกิฟนู่นนี่ฝากไข่แล้วก็อยู่ๆก็มีลูกมาเลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่า
เราเราต้องการครอบครัวที่สมบูรณ์
อ๋อ
มีพ่อมีแม่มีลูกอ่าไม่ใช่ว่าต้องการแค่ลูกนะครับเราต้องการคนที่จะอยู่กับเราไปตลอดไปอย่างนี้มากกว่า
อ่า อ๋อแต่เป้าหมายตอนนี้คือถ้ามีแฟนแล้วก็แต่งงานก็อยากมีลูกเลย
ก็อยากจะมีลูกอยากจะมีลูกครับ
อ่ะแล้วถ้าในมุมมองทางโลกล่ะมีคนเข้ามาเยอะไหมคุณหมอ
ครับ ครับ ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีก็ มันเหมือนเหมือนเราเรายิ่งพยายามเนี่ยมันก็ยิ่งไม่ค่อยสำเร็จ เราก็เลยอยู่เฉยๆปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติทุกวันนี้ก็นั่นแหละครับฟังเทปธรรมะไปก็คิดว่าถ้าเราปฏิบัติดีพอสมควรระดับหนึ่งนะฮะระยะหนึ่งก็อาจจะมีอาจจะมีใครเข้ามาก็ได้เลยครับ
จริงๆคุณหมอดูออกไหมครับเขาอาจจะเข้ามาด้วยความเฉพาะที่เราเป็นคุณหมอสองเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนมีเงินมีอะไรเงี้ยเขาเราดูออกตรงนี้ไหมครับผม
อืมก็ ผมผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะเพราะว่าเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าคนที่คนที่เข้ามานี่เขายังไงนะครับแต่ว่าเราก็พยายามจะชัดเจนว่าโอเคถ้าถ้าคบก็คือคบจริงนะอะไรเงี้ยครับคบจริงแล้วก็แล้วก็ไม่ใช่แบบคบเล่นๆแล้วมันมันไม่ใช่เวลาแล้วตอนนี้เราวัยนี้แล้วอะไรเงี้ยครับก็อยากอยากจะอยากจะหยุดอยากจะจบจริงๆอะไรเงี้ยครับ
<laughs> เออเออเออ เออ จริงๆพอเข้ามาแล้วสแกนไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยมันมันรู้สึกยังไงบ้างคุณหมอรู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> มันจริงๆเราก็เหมือนกับทุกครั้งที่เราคบเนี่ยเราก็ตั้งใจคบจริงเราก็อยากจะจบจริงๆอยากจะหยุดกับใครสักคนจริงๆอะนะฮะแต่มันก็เหมือนกับนั่นแหละมันก็มีเหตุอะไรที่มันทำให้ไปต่อไม่ได้นะครับก็ก็ยังไม่รู้ว่า ว่ามันมันอาจจะมีอะไรบางเหมือนกับที่ที่เราพยายามไปไปมูด้วย
อ่าอ่าอ่า
นะฮะไปมูด้วยว่าว่าเออมันก็อาจจะเหมือนที่บอก
สุดแค่นี้
อ่าตรงนั้น
ก็คือสมมติอ่ะถ้าพูดตามในแง่ศาสนาคือชดใช้กรรมคนนี้เอาคู่เวรคู่กรรมแล้วก็จบไป
ใช่ใช่ ถูกต้องครับใช่ใช่แล้วก็คิดว่าเราก็เราก็ปฏิบัติดีปฏิบัติ ทำแล้วก็ทำบุญตลอดอะไรเงี้ยเพราะเผื่อว่าสักวันหนึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะหมดไปแล้วก็อาจจะมีโอกาส
อ๋อเหมือนพระเขาจะประทานคู่มาให้เราเองว่าที่อะไรศีลเสมอกัน
ใช่ เสียใช่ก็อาจจะมาถึงตรงนั้นได้ใช่ใช่
อืม คือแสดงว่าถ้าเขาเข้ามาก็ต้องมีแต่เด็กเข้ามาดิคุณหมอด้วยความที่เรา
ครับ เออคือคือสเปคผมเนี่ยมันมันมันไม่ต้องเด็กไม่ต้องผู้ใหญ่แต่ขอให้คุยกันรู้เรื่องขอให้คุยกันรู้เรื่องอาจจะผู้ใหญ่ก็ได้เด็กก็ได้ขอให้อยู่ในวัยที่เหมาะสมแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะมีลูกได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราอยากมีครอบครัวที่มันสมบูรณ์นะครับ
คุณหมอเชื่อไหมกับการว่าคนว่าเราประสบความสำเร็จในทุกๆด้านแต่เรื่องความรักเรามักจะเฟลตรงนี้เราเราเราพอมองย้อนกลับไป
<laughs> เออผมว่าคนที่คนที่ประสบความสำเร็จธุรกิจประสบความสำเร็จความรักก็มีนะครับเออผมว่าอาจจะเป็นบางคนมากกว่าไม่ไม่เสมอไปไม่เสมอไป
ไม่ได้คิดว่าตัวเองอาภัพเรื่องความรักใช่ไหมคะ
คิดครับ <laughs> คิดนะคิดก็ก็ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อย
อ้าวทำไมอ่ะ
success นะครับแต่ทั้งที่เราก็ตั้งใจจริงๆแต่มันก็ยังไม่ค่อย success
แต่ว่าคนจะมองตามข่าวเราว่าคุณหมอเป็นคนเจ้าชู้
ใช่ ไม่ไม่เลยครับไม่เลยครับ
เพราะ แต่พอมาฟังวันเนี้ยไม่น่าจะเจ้าชู้เพราะว่า
ไม่ฮะ ไม่ครับ
เราจริงจัง
คือเราเราจริงจังทุกคนถ้าเราคบคนไหนเราคบคนเดียวตลอดอ่าเราคบคนเดียวถ้าช่วงไหนที่เราประกาศว่าเราคบคนเนี้ยเราก็จะคบคนนี้คนเดียวเลยแต่ถ้าเราโสดโอเคเราก็อาจจะเปิดโอกาสให้ตัวเองคุยกับคนนู้นคนนี้
ซึ่งมันก็ไม่ผิดเพราะมัน
ซึ่งก็ไม่ผิดซึ่งก็ไม่ผิดเพราะเรายังไม่ได้บอกว่าเราคบกับเขาแต่แต่ณตอนนี้ก็ก็ไม่ได้เป็นคนคุยอะไรอะไรเงี้ยครับ
จริงๆมีบอกสาวๆไหมว่าอย่าดูแต่ข่าวเพราะทุกคนพอเห็นข่าวคุณหมอเลิกแฟนคุณหมอมีแฟนใหม่เยอะ
อ๋อ ใช่บางบางคนก็อาจจะคิดอย่างนั้นแต่มันมันก็ห้ามไม่ได้นะฮะมันก็ห้ามไม่ได้ก็ก็คืออยากจริงๆอยากให้ลองมาคุยมากกว่าลองมาคุยกันจริงๆว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนยังไงลองมาศึกษากันดูมากกว่าอ่าใช่เพราะเราตั้งใจ ถ้าเรามีนะครับมีโอกาสเรามีบุญพอเนี่ยแล้วผมอยากจะคบจริงๆแล้วก็อยู่ต่อเนื่องไปยันมีลูกอะไรเงี้ยแล้วอยู่กันยาวๆไม่ได้ต้องการแค่ตอนนี้ไม่ใช่ต้องการแค่มีลูกถ้าผมต้องการมีลูกอย่างเดียวผมก็อาจจะทำลูกด้วยวิธีวิทยาศาสตร์ก็ได้แต่สิ่งที่ต้องการคือต้องมีครอบครัวมีคนที่อยู่กับเราไปตลอดดูแลกันไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีลูกที่มันจะสมบูรณ์เราต้องการอย่างนั้นมากกว่า